หรือเป็นยีนกระบอกเล็กก็มีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นยีนไหมคะ ถ้ายี่สิบเก้ากระบอกเล็กยีนก็จะ
ลดราคาได้เท่าไหร่ลดอีกได้เท่าไหร่
ถ้าสามตัวได้ตัวสองร้อยแปดสิบถ้าสี่ตัวได้ตัวสองร้อย
เอาตัวเดียว
ไม่ได้เลยจ้าได้ราคา แล้วนี่จะเป็นสีฟอกค่ะ
ผมว่ามันวัยรุ่นเกิน
จริงเหรอ
วัยรุ่นเกินเราแก่แล้ว
ใครใส่ พี่ผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
ได้อยู่อันนี้ก็จะเป็นสีประมาณฟองหนึ่ง มันก็สวยเวลาพี่ไฟมันก็จะเป็นทรง
มันก็สวย
อืมทรงแบบนั้นก็สวย
นี่จะเป็นน้ำเงินล้วนค่ะ
เอาใช่รีบสิลูก
อันนี้ยีน้ำเงินล้วน
ไม่สวยอ่ะอันนี้สวย
ใช่สีนี้สีนี้สวย
อืม นั่นนี่เกินเลย เข้าตื้นเกินไหมอะพี่จะใส่ได้ไหม
ลองสวมไหมคะ มันจะสูงเท่าประมาณเนี้ย ถ้าเท่าเอว
อืม
ลองสวมมาได้นะคะ
อันนี้เอวเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ถ้ายี่สิบเก้ามันก็ได้หมด
ลองไหมคะมีห้องลองอยู่นะ ไปลองก็ได้นะคะ
ไปลองไป
ไม่ครับ รู้ว่าได้ครับ
ก็รู้ว่าลายใส่แล้วสวยไหมอยากรู้อยากดู
โอ้ย
โอ้โห
เนาะยังจะมาอยากดูสวยไม่สวยเนาะอันนี้ก็สสวยแล้ว
มันตื้นเกินไหมเนี่ยอยากรู้ว่าพี่ใส่ตื้นเกินไหม
ไม่ตื้นไม่ตื้น ไม่ตื้น เป้าเลย
เอาตัวนี้เนาะ
อ้าว
ตัวเดียวเหรอคะ
ตัวเดียวจ้า
ถ้าอยู่ไม่ไกลถ้าใส่ไม่ได้เรามาเปลี่ยนได้อย่าเพิ่งแกะป้ายออกนะคะ
นี่เกงยีนครับผม
เอาอย่าเพิ่งแกะป้ายที่ เอามาเปิดดูก่อนนะคะ
ตรงนี้เขาเรียกตลาดโรงเกลือเนาะโบเบ้
ใช่ค่ะโบเบตลาดโบเบโรงเกลือสระบุรี
สระบุรีเนาะ
ขอบคุณค่ะมันจะมีพระบาทด้วยนะ มันมีพระบาทก็เป็นของสระบุรีเหมือนกัน
อ๋อ ตรงพระบาทเหรอ
พระบาทพระพุทธบาทอะค่ะ
พระพุทธบาท
ใช่ค่ะมันมีหลายโรงหลายโรงเกลืออยู่
ครับขอบคุณมากครับ ไปดูกับข้าวต่อ ครับพี่น้องสวัสดีครับผม พัน channel ครับผม พามาเดินตลาดโบเบ้นะครับผม ตลาดโบเบ้ ลง ตอนนี้ยังเปิดอยู่นะครับ ยาวถึงโน่นนะฮะส่วนข้างในก็ลึกเข้าไปเลยนะครับ นู่นล่ะครับ ลึกเข้าไปข้างในนะครับ เมื่อกี้ซื้อกางเกงยีนร้านนี้นะครับ ส่วนยายเล็กก็เดิน ถือถุงพลุงพลังไปเลยพี่น้อง ของเยอะแยะเลยอ่ะ อยากดู พวก ไอ้นั่นอ่ะแม่ พวกขาจับกล้องอ่ะ เฮ้ยพี่น้องเจอยังนี่ เอาแล้ว โอ้เดอะฮักสีแดง เดอะฮักสีแดง ของเต็มมือเลยครับทั้งกางเกงทั้งพัดลมนะครับผมพี่น้องพัดลมเสียบติดชุดบุหรี่เนาะลมยี่สิบสี่ พัดลมของพัน channel ห้างนะครับพี่น้อง ใส่มากโอ้หลายปีได้ซื้ออยู่นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศครับ น่าเดินน่าเที่ยวมากเลยนะครับ สินค้าเยอะแยะหลากหลายเลยนะครับ ตอนนี้ยายเล็กเข้าไปที่เซเว่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปรอที่รถนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรอที่รถ รถเขาจอดอยู่ตรงนู้นนะครับพี่น้อง ตลาดโรงเกลือนะครับ สระบุรีนะครับ ครับผมทุกคน เมื่อกี้พันได้พาลงมานะครับ ออกมาจากบ้านตั้งแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับผม ก็ รีบมุ่งหน้ามาหาตลาดโรงเกลือโดยตรงเลยนะครับโรงเกลือนะครับ ตลาดโบเบ้สระบุรีนะครับ ตรงนี้ตรง โบเบ้สระบุรีนะฮะตรงพระพุทธบาทนั่นอีกที่หนึ่งนะครับ พระพุทธบาท นะครับ อันนี้อีกที่หนึ่งแต่ตรงเนี้ย อ่ามาซื้ออยู่ประจำเลยพี่น้อง มาซื้อพัดลมนะครับพัดลมยี่สิบสี่ที่เสียบกับ ที่จุดบุหรี่เฮานี่นะครับผม เสียบกับที่จุดบุหรี่เฮานี่นะครับ ของพันมันช็อตไป มอเตอร์บ่ดีหรือจังไดบุแต่ว่าใส่มาหลายๆปีค่ะครับ ดีนะครับ ก็เลือกที่สิมาซื้อตรงนี้แต่ก็กลัวมาบ่ทันก็โอ้ยมาแบบ อย่างเฝ้าเลยพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ยายเล็กก็ไปซื้อของอยู่ในเซเว่นนะครับผม ไปซื้ออยู่ในเซเว่นตรงนู้นนะครับ ส่วนที่ได้มากก็เป็น พัดลมนะครับพัดลมตัวใหญ่เนาะครับเนาะหกใบพัดเลย นะครับตอนกลางคืนเนาะ ชีวิตในรถนะครับพี่น้อง โทษเด้อใส่เสื้ออยู่เด้อพี่น้องสำนักมันคอยาน <laughs> คนหน่อยคนใจเนาะพี่น้องไอ ตอนเขาจอดนอนเขาก็บ่อยากสตาร์ทเครื่องปั่น แอร์ปั่นหยังเนาะพี่น้องมันเปลือง เปลืองน้ำมันเขาเปลืองไฟเปลืองน้ำมันเนาะ ใส่วิธีจอดดับเครื่องนะครับแล้วก็เสียบที่จุดบุหรี่นะครับใส่พัดลมเอาเนาะ มันขันบ่มีนี่โอ้แย่เลยเด้ครับนอนในรถย่างเอาเลยยิ่งฤดูกาลนี้นะครับพี่น้องนะครับ ฤดูกาลนี้นี่อ้าวฮ้อน อั้นแบบที่ตกก็บ่ตกนะครับแต่ว่าเอาขนาดในหนารถบ่ต้องพูดถึงเลยครับเราท่านนอนสองคนเนาะ เฮานอนแม่บ้านก็นอนนี่ เฮาก็นอนนี่แต่เกิดเฮามาผู้เดียวก็ ยังว่าอีกอย่างหนึ่งก็แต่เกิดแม่บ้านหรือ บางเที่ยวก็ลูกก็มานํจังซี่นะครับเนาะ เฮาก็จำเป็นต้อง นะ มีพัดลมมีหยังให้เขาเจ้าแน่ นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว เขาแถมกางเกงยีนให้ตัวหนึ่ง <laughs> นะครับ ว่าเป็นซื้อพัดลมแถมกางเกงยีนหรอกครับผม เยเล็กเขาแถมกางเกงยีนให้ผมเองนะครับผมก็ก็ซื้อกางเกงยีนให้ โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าเป็นภารกิจเลยครับผม พัดลม ตรงไม้ท่านดีนะที่จริงเขาปิดแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าห่างตอนแรกๆเนี่ยช่วงนี้ถนนหนานี่มันเป็นถนน ถนนหกเลนเนาะ แล้วช่วงพนักงานเลิกห้าโมงหกโมงสี่ล้านกว้างนะครับรถบรรทุกเขาก็มาจอดแล้วก็รถพนักงานเขาก็มาจอดกันนะครับซื้อกับคงกับเขากับเขาก็มีอยู่ทั้งหน้านะครับอย่างที่ท่านทายเห็นนะครับกับเขามีอยู่ทั้งหน้า มันก็มีใส่กรอก เจ้าแสบเลยท่านจำได้ ยังคนเก่าอยู่เลย อ่า มาแล้วครับยายเล็กมาแล้ว ยางงุ่มงุ่มมาคนแล้วครับ ได้ยังมาแน่น เป็นไงได้แล้วมา เยอะแยะใส่กรอกอีกแล้วเห็นไหมพี่น้องขาประจำ สวัสดีครับแม่เล็ก สวัสดีครับ ได้ปลากระป๋อง ครับพี่น้องคลิปตลาดโบเบ้นะครับตลาดโรงเกลือนะครับโบเบ้สระบุรีขั้นกับขอจบไว้แค่นี้นะครับผมสิบไทยน้ำระยะเวลาเดินทางนะครับ ลำบากนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม